สวัสดีครับ พบกันอีกครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้อยู่ในพระธรรมยากอบบทที่ 3 ข้อ 13ถึง18นะครับยากอบบทที่ 3 ข้อ 13ถึง18 ผู้เขียนยากอบได้กล่าวถึงสติปัญญาที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ นั่นคือสติปัญญาที่มาจากการเรียนรู้นะมาจากการศึกษาเล่าเรียนนะทุกคนต้องเข้าระบบการศึกษา นะครับอาจจะคนบางคนจะจบเรียนมากเรียนน้อย บางคน จบประถมจบปตรีปเอกปโทอะไรก็ว่าไปนะครับเหล่านี้ก็เป็นการความรู้หรือสติปัญญาฝ่ายโลก ซึ่งเราก็พบว่าหลายครั้งคนใช้สติปัญญาฝ่ายโลกในการ หาผลประโยชน์ของตัวเอง หาผลประโยชน์เข้าตัวเองนะเพื่อตอบสนองความต้องการหรือตอบสนองสิ่งที่ตัวเองอยากได้ นั่นคือการใช้สติปัญญาฝ่ายโลก แต่ผู้เขียนพระธรรมยากอบก็เน้นเราอีกประเด็นหนึ่งนั่นคือในเรื่องของ สติปัญญาที่มาจากเบื้องบนนะสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า นะเราทราบดีว่าสิ่งที่เราจะได้รับหรือหนทางที่เราจะได้รับสติปัญญานั้นคือความยำเกรงพระเจ้า แต่ว่าเมื่อเราได้รับแล้วเราจะ มุมหนึ่งก็คือเราสามารถได้รับโดยการมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเราสามารถสัมผัส หรือคนที่มีปัญญาจากเบื้องบน นะครับสัมผัสคนที่มีปัญญาว่าคนนั้นเนี่ยมีปัญญาที่มาจากเบื้องบนหรือเปล่า นะครับผู้เขียนพระธรรมยากอบได้บอกเราว่าคนที่มีปัญญาจากเบื้องบนก็จะสำแดง การมีปัญญาด้วยท่าทีที่ถูกต้อง คืออะไรครับคือการมีชีวิตที่บริสุทธิ์ การมีชีวิตที่รักสันติ การเห็นอกเห็นใจ การยอมเชื่อฟัง การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเมตตา การมีชีวิตที่ซื่อตรงจริงใจ นะครับเหล่านี้ก็เป็นผลของการสำแดง การที่คนนั้นมีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน นะครับนั่นคือข้อแตกต่าง หรือข้อที่เป็นจุดที่เราสามารถสังเกตได้ว่าคนคนนั้นมีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนหรือเปล่า นะครับถ้าเขามีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน สิ่งเหล่านี้จะต้องสำแดงออกมาในชีวิตของเขา จะต้องเกิดผลในชีวิตของเขานะครับเช่นเดียวกันเมื่อเรามีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเกิดผลในชีวิตของเราด้วย นะครับเราจะบอกว่าเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า แต่ชีวิตของเราไม่บริสุทธิ์ ชีวิตของเราสร้างแต่ความเดือดร้อน สร้างความวุ่นวาย ชีวิตของเราเห็นแก่ตัว ชีวิตของเราไร้ความเมตตาปราณี นี่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเรามีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน เพราะฉะนั้นข้อแตกต่าง การมีสติปัญญาระหว่างสติปัญญาฝ่ายโลก กับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า นั่นคือการสำแดงชีวิตของคนที่มีสติปัญญา ครับเรากลับมาสำรวจชีวิตของเราดีไหมครับว่า ชีวิตของเรานั้นมีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนหรือไม่ เมื่อเรามีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน เราก็ต้องสำแดงสิ่งเหล่านี้ออกมา เพื่อสะท้อนว่าเรามีชีวิตที่มีปัญญาจากพระเจ้า ครับ ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเราในการที่จะสะท้อนปัญญาที่มาจากเบื้องบน โดยการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ